ครับสวัสดี FC แล้วก็ผู้ติดตามรับชมครับทางช่องศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับผม มานะวันนี้ก็มีเจ้าคุณปู่นะครับ นะที่รีวิวไปแล้วนะครับเมื่อวานก่อนนะครับคันนั้นนะ ที่เข้ามาใหม่นะครับแล้วก็มีในร้านนะครับอีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเรามาดูเปรียบเทียบนะครับมวยถูกคู่หรือเปล่าครับ สองตัวนี้นะฮะ ตัวหนึ่งได้ อย่างหนึ่งอีกตัวหนึ่งได้อย่างหนึ่งนะครับนี่ ดูครับ ดูดุเลยเต็มถนนเลย <laughs> สองคันนี่วิ่งเต็มถนนเลยครับนี่ ดูดุเลยครับ เนี่ยชอบคันไหนครับกระจังหน้าคนละแบบ เราเอามาเปรียบเทียบให้กันได้ชมนะครับ ว่าชอบแบบไหน รถใช้งานได้ทั้งคู่นะครับ ได้อย่างเสียอย่าง เจ้าคุณปู่ของเราครับ เดี๋ยวไปดูบั้นท้ายครับ นี่ เนี่ยข้างนี้ เดี๋ยวเดินวนมาทางโน้นครับ ทั้งคู่ เป็นใบซื้อขายทั้งคู่นะครับ อันนี้เป็นใบซื้อขายทั้งคู่ เนี่ยเสียงสตาร์ทแบบไม่ต้องใช้แบตเตอรี่ครับ รุ่นนี้ทั้งคู่เลย ใช้แบบกระตุกเอาครับ ดูทรงใส่กันก่อน นี่ ท้าย ชอบแบบไหนครับ ได้อย่างเสียอย่าง เนี่ย ยางนี่ เท่าๆกันแล้วครับ ระบบยาง เปรียบเทียบใส่กันครับ มาเดี๋ยวมา ดูรายละเอียดกันเลยครับทีนี้ทั้งสองคันเลย นะคันหนึ่งมาจากใกล้ๆกันแล้วครับตัวหนึ่งขอนแก่นตัวหนึ่งโกสุม ใกล้ๆกันแล้วครับโกสุมก็เขตติดกับขอนแก่นนะฮะ มาคันนี้ครับ คันนี้กระบะมีผุนะครับแล้วก็มีเชื่อมนะคันนี้ นะฮะเครื่อง 6BG เกียร์ล็อกกี้เสื้อลายพวงมาลัยธรรมดาคันหน้าเดิมเฟืองท้ายฟูโซ่ นะฮะ เกียร์2หลุดนะครับตัวนี้ เป็นได้175ครับตัวนี้ ได้เฟืองท้ายฟูโซ่ครับแต่เกียร์2หลุด นะฮะลมดูดเหมือนกันนะครับกระบะไม่ค่อยสวยนะฮะไม่เข้าสวยตัวนั้นสวยกว่าครับ กระบอกดำมี ซึมหน่อยฮะซึมแบบไม่รู้ว่ามันซึมจาก น้ำมันมันหรือว่ายังไงนะฮะนี่ ยางนี่เท่าๆกันนะครับยาง ใช้งานได้ทั้งคู่ครับ พวงมาลัยธรรมดา ตัวนี้ได้เครื่องนะฮะได้เครื่องได้เฟืองท้าย นี่ ตัวนี้ ยางเท่าๆกันเลย สภาพยาง ส่วนคันนี้ เครื่อง 6BB 145 แรงเกียร์ล็อกกี้เสื้อลายนะครับ แล้วก็ เป็นปั๊มคอสั้นพวงมาลัย power พวงมาลัย power นี่เป็นตัวสายพานนะครับมีคอมแอร์ มีระบบแอร์ให้ครับแต่ระบบแอร์ต้องไปเช็คนะครับ ระบบแอร์แต่ผมว่าไม่ต้องเช็คแหละดีแล้วครับ เพราะ <laughs> ว่ารถรุ่นนี้แล้วนะฮะ แต่ใครแล้วแต่คนชอบครับ ตัวนี้ได้กระบะครับได้กระบะ ได้ หัวนี่เท่าๆกันนะครับยางก็เท่าๆกันนะครับเฟืองท้ายเป็นของ JCM นะฮะเป็น JCM นะไม่ใช่ของ TX นะ JCM ตัวนี้ก็กระบอกก็นะฮะมีซึมนิดนึงครับ แต่ไม่ไหลนะครับไม่ไหลยิงหลังเหมือนกัน นะครับตัวนั้น กระบะไม่ค่อยสวยแต่กระบะตัวนี้สวยเลยนะ กระบะตัวนี้นะครับ ภายในครับดูภายใน นี่ภายในครับ ภายในจะสวยกว่าครับคันนี้ สวยกว่าคันนั้นนิดนึง มีเบาะแต่งด้วยครับ นี่ครับ ระบบไฟก็ออกอยู่นะครับแต่ตัวนี้ไฟเบรกไม่ออกไฟหน้าออกไฟเลี้ยวออกไฟมาออกนะครับแต่ไฟเบรกไม่ออกคันนี้ ส่วนคันนี้ครับ เปิดไม่ได้ครับฝั่งนี้ นะทางนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ แต่ตัวนั้นมันมีช่อง เย็นด้วยนะฮะลมพัดมาเย็นเลย
เดียว3 หาก็เลย4 หา
วะ
มากับ
นะ 13-5 ครับ 14-5 ครับ แขวผมมีละ เฮ้ย เดือ เออ กูให้ใครวะ นี่ ชอบคันไหนครับ ประตูฝั่งนี้เปิดได้แล้วนะแต่ ต้องได้ใช้ที่ล็อกนะครับ นี่ภายใน ตัวนี้ นะเกียร์ตัวนี้แปลงมาครับ แปลงเป็นคันมาเลยนะแต่คันนั้นไม่ได้แปลงคันมานะ เป็น ไม่ได้เชื่อมแบบนี้นะเป็นลูกหมากตรงนี้ฮะก็เอาไปใช้ใส่6ล้อ6อะไรก็ได้นะครับเผื่ออนาคตนะครับ นี่ แล้วก็อันไหน อีก นี่การหน้าเดิม ฮะ เฟืองท้ายฟูโซ่ครับ มา ใครหาอยู่ครับรถดำมาเลือกเอา2คันเลย นะตัวนี้กระบะไม่สวยนะเนี่ยกระบะก็โกงๆหน่อย ฝาท้ายมันโกงๆ แต่ตัวนี้นะครับเหล็กยังดีอยู่เลยนะครับนะฮะ เหล็กยังดีอยู่ เนี่ยพื้นเนี่ยสวยเลยครับ ยังวิ่งงานอยู่นะครับเนี่ย แต่คันนี้เขาจอดอยู่ปีหนึ่งแล้วไม่ได้วิ่งนะครับ กระบะก็เท่าๆกันครับ ใครหาแบบไหน นะก็ลองมาดูครับ ที่ร้านมาวินเชียงกง นะเฟืองท้ายเจ ไม่เปิดตูดนะไม่ใช่ DX นะ แต่ตัวนี้เฟืองท้ายไม่ค่อยเขาทำมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับตรงจับแสลกนะครับ ก็รีวิวไปแล้วแหละครับ ผมดูดครับขึ้นลงปกติเครื่องยนต์อันนี้ก็วิ่งดินวิ่งอะไรอยู่นี่หลายงานแล้วนะครับ คันนี้ ผมขับมาเองแต่คันนี้ลากมานะฮะ ภายในครับ ภายในตัวนี้จะ ดู สวยกว่านิดนึงระบบแอร์ก็เปิดทำงานได้นะ เนี่ยโหลดเลยเครื่อง ต้องไปเช็คนะครับ อ่ะเอาเข้าไปเก็บครับทีนี้ เฮ้ เอาไปเก็บเลย เอาไปเก็บใกล้ๆกัน นี่ฮะ ชอบแบบไหนครับได้ เปรียบเสียเปรียบกันนิดหน่อยครับนะฮะ ตัวนั้นได้175เฟืองท้ายบูโซ่แพงกว่ากัน10,000นะครับ แต่ตัวนี้ได้ 6BB คอสั้นแต่เกียร์เหมือนกันเฟืองท้ายเล็กกว่านิดนึง นะครับแล้วก็ได้พวงมาลัย power แต่นั้นพวงมาลัยธรรมดา นะฮะกระตุกติดง่ายครับตอนนี้ไม่ได้มีแบตเลยนะแต่ลูกค้าท่านไหนซื้อไปก็มีแบตให้ครับ2ลูก มีแบตให้2ลูกครับผม ชอบแบบไหน มาดูไร่ครับมาแล้ว2คัน นะรถดำก็มีประมาณนี้ครับ เอาไปเก็บมาพี่ แปลงร่างอะไร เฮ้ยไปวิ่ง เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีแมคโครเข้ามานะฮะแมคโคร120รุ่น3นะต้องรอสักครู่ครับ แมคโคร นะฮะมีเข้ามาแน่ครับ ได้ ถ้ามีเทรลเลอร์ก็มีเน่นเทรลเลอร์เหลือขาดแต่แมคโครนะฮะเทรลเลอร์ขึ้น120ได้สบายเลยนะฮะคันนั้นแต่ต้องไปฟิตเครื่องใหม่นะแสนต้นๆเองครับคันนั้นไม่มีเล่มนะมีใบซื้อขายให้ นะครับ ถ้าได้ คันนั้นหนึ่งแมคโครอีก120คันหนึ่งได้2คันนี่ว้าว สบายเลยไม่แต่รถเถื่อนทั้งนั้นเลย <laughs> รถเถื่อนทั้งนั้นเลยนะคันนั้นก็ไม่มีทะเบียนคันนี้2คันนี้ก็ไม่มีทะเบียนแมคโครก็ไม่มีทะเบียน รถทุนเถื่อนครับ คนขายก็ทุนเถื่อนไปเลย โอ้ นี่ปิดการขายนะครับ F17 ของเราคันนั้น มาใครหาอยู่นะครับก็ลองมาดูครับ นะรถดำนะฮะ2คัน หัวยาว นะครับผม ไปครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์นะครับคิดจะซื้อคิดจะขายครับคิดถึงศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ครับคลิปนี้ขอลาไปก่อนครับ เอาไว้เจอกันโอกาสหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ